I'm taking a moment just imagining that I'm dancing with you. I'm your pole and all you're wearing is your shoes. You got soul, you know what to do to turn me on until I write a song about you. And you have your own engaging style, and you've got the knack to vivify. And you make my slacks a little tight. You may unfasten them if you like. That if you crash and spend the night, but you don't fold, you don't.
สวัสดีครับ อ่ายังไงดีอะสวัสดีอ่าแฟนๆของ
เอา
เจ ซี ที วี แล้วก็สบายดีทีวีด้วย
ครับวันนี้มากันมาทั้งคู่เลยนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณมากๆเลย ที่เห็นหน้าเราเนี่ยอาจจะหน้ามันๆนิดหนึ่งนะเพราะว่าตอนรับลูกค้าเยอะมาก
ทำไมสนุกเหรอฮะสนุกเหรอฮะ
โอ้โหนี่ลูกค้ามากันหนาแน่นทีเดียวครับมาอุดหนุนร้านของเราครับ
เยอะแยะ ต้องขอบอกว่าลูกค้ามาเยอะแล้วก็เพื่อนๆที่แบบว่ารู้จักรู้จักกันแล้วก็ศิลปินก็มาช่วย อุดหนุนกันและอีกอย่างคือบางทีอาหารทำให้ทานแล้วเปิดวันแรกนะครับอาจจะมีผิดพลาดนิดๆหน่อยๆแต่ผมว่า แต่แขกบอกว่าอร่อยครับเดี๋ยวเราเอาความผิดพลาดหลายๆอย่างกลับคืนนี้กลับไปแก้ไขพรุ่งนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ใช่ครับ
เดี๋ยวสิไอ้ที่เขาบอกว่ามากันเยอะนี่คือมาทำไมยังไม่บอกเขาเลยเนี่ย
เอ้าเขามาร่วมงานนี่ไงอีสาน
เอา
Soccer นี่ไงเปิดร้านอาหาร
แรกเป็นร้านอีสาน
ใช่ร้านร้านอีสาน
ไม่ก็ต้องบอกก็ต้องบอกผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วยนะฮะวันนี้เป็นงานเปิดร้านวันแรกนะฮะอีสาน Soccer เป็นร้านอาหารอีสานของพวกเราสามคนนะครับก็มีพี่วิทย์ไฮเปอร์นะฮะพี่หมูยันยงแล้วก็ผม Mek Amorn นะครับ
คือ
มีคนหนึ่งอยู่ด้านนอกฮะพี่โมฮะ
ครับ คือจริงๆแล้วคอนเซปต์ที่เราตั้งร้านนี้ขึ้นมาคือเราเป็นคนที่ชอบรักฟุตบอลอยู่แล้ว
ครับ
แล้วอย่างหนึ่งพี่หมูเนี่ยเป็นเอ่อเป็นผู้จัดการสนามด้วยวิชอบเตะบอลไม่ชอบเตะบอลเราอยากหากลุ่มหากวนหาใครที่ว่างๆนะครับมารับประทานอาหารด้วยเตะฟุตบอลไปด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่แหมต้องบอกว่าสุดยอดเลยวันนี้
ครับ ครับก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆแล้วก็เพื่อนๆทุกคนพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะครับขอบคุณมากยังไงฝากร้านอีสาน
ครับ
Soccer ไว้ด้วยนะครับแล้วก็
ผมไม่ไกลไม่ไกลฮะ
อยู่ตรงไหนครับ
ครับ
แถวแครายก็คือถ้าพูดจริงๆแล้วประชาชื่นแปดทับหนึ่ง
อ่า
เยื้องกับมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับ
เข้ามาสุดซอยขวามือติดกับสนามฟุตบอลนะครับหญ้าเทียมนะครับชื่อร้านอีสาน Soccer นะครับ
เออนะครับ
รับรองว่า บรรยากาศดีมากนะครับฝั่งนี้ก็เป็นหอพักแล้วก็เป็นคอนโดของนักศึกษาม.ธุรกิจบัณฑิตนะครับรับรองว่าบรรยากาศดี
ครับ โอเค
ขอให้ทุกคนลองมาชิมและอาหารอร่อยมากๆนะครับถ้าแวะผ่านมาก็รับรองได้เลยฮะเจอตั้งแต่สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครับ
ครับ
นะครับ
ก็ยังไงก็ อุดหนุนเยอะๆนะฮะมันบรรยากาศดีมากครับใครที่ชอบชื่นชอบในเกมกีฬาฟุตบอลนะฮะก็มาใช้บริการได้ด้วยแล้วก็เสร็จแล้วก็มานั่งรับประทานอาหารแล้วก็ดูบรรยากาศนะครับโหเยอะแยะตรงนี้ต้องบอกว่ามี
ครับ
นักศึกษาเยอะนะครับ
ครับผม และเร็วๆนี้
มีบรรยากาศเยอะ
ขอบอกเลยว่าอาจจะมี
ดีมาก
ศุกร์เสาร์กำลังดิวๆอยู่ว่าอาจจะมีเล่นอะคูสติกด้วยนะครับพวกเราจะได้แจมกันด้วยนะครับแล้วก็มีเพื่อนๆที่เป็นนักฟุตบอลดารามาแจมกันด้วยทุกๆอย่างฝากด้วยแล้วกันนะครับ
เออ ครับ นะ
ครับยังไงสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ครับผมอยากจะบอกว่า
ครับ
อีสาน Soccer นะครับเมนูแนะนำนี่ขอบอกให้ลองมาชิมเลยนะครับตำซั่วปูปลาร้าสุดยอด
คนละหนึ่งเมนูเดียว
อ่ะแล้วคุณอะไรฮะคุณครับพี่หมู
เขาอันนี้ชื่อหมูไงก็จะเป็นคอหมูย่างอร่อยมากนะครับน้ำจิ้มอร่อยด้วย
โอ้ย ติดมานิดๆแล้วคุณนะฮะ
อืมสุดยอด
สำหรับผมนะฮะแนะนำเลยน้ำแข็งเปล่าครับร้านผมเย็นเย็นนะฮะ
ต้องอร่อยเย็นมากที่เดียวบ้าเขาเย็นทุกที่แหละคุณ
เย็นกว่าปกตินะฮะ
Mek Amorn
จริงป่ะแต่ร้านน้ำน้ำแข็งร้านผมแข็งมากนะ
เออ
เอาละครับยังยังไงก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกคนที่มาให้กำลังใจในวันนี้นะครับวันนี้ก็ขอบคุณแฟนๆที่อยู่ทางบ้านด้วยกันแล้วก็ฝากร้านเราด้วยครับวันนี้สามคนไปก่อนเดี๋ยวไปดูแลแขกก่อนนะครับ
ยังไงมามากันเยอะๆแล้วกันนะครับเดี๋ยวลดให้เปอร์เซ็นต์ถ้าผมอยู่ร้านเดี๋ยวลดให้นะกันนะครับฝากด้วยอีสาน Soccer
ซ็อกเกอร์
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
Got it all. I can't recall a better day. Sun coming to shine on the occasion. Hey, sophisticated lady. Oh, you got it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 .
อ่าวันนี้ผมก็ขอต้อนรับครับ พี่ทุและนะครับ ประธานนายกสมาคมตลกนะฮะแห่งประเทศไทยวันนี้ก็มาอุดหนุนร้านของเราไงอยากให้พี่ทุและครับช่วยอวยพร ร้านอีสาน Soccer ให้หน่อยครับ
เสียเวลาสักนิดนึง
ครับ
การชิมอาหารให้อร่อยหรือไม่อร่อยเนี่ยไม่ใช่พอเข้าปากปุ๊บแล้วก็ไปชม
ถูกอันนั้นอันนั้นเรียกว่าโกหกนะฮะ
โอ้โหผมเห็นมาหลายรายการแล้วพออาหารเข้าปากปุ๊บโอ้โหอร่อยทั้งๆที่ยังไม่ได้กลืนยังไม่ได้เคี้ยว
แล้วสรุปนี้อร่อยไหมครับ
อร่อย แม่ มาร้านเขาทั้งที มาชื่นชมกับน้อง ที่ ที่เปิดร้าน
ครับ
แล้วก็มันก็อยู่ในไอเดียที่ว่ามีบอลให้ดูด้วย
ครับ
แต่ตอนนี้ผมมาก่อนเวลานักกีฬาก็ยังไม่มา
ครับผม
ก็อยากจะบอกกับ นักกีฬาหรือว่าใครที่ผ่านไปผ่านมาในเครือข่ายของ เจ ซี
ทีวีครับ
เจ ซี ที วี เนี่ยหรือว่า รายการนี้ที่ได้ดูไปนะผมคิดว่าร้านนี้เหมาะสำหรับ ท่านที่จะมาพักผ่อนหรือว่าจะมาดื่มหรือว่าจะมาเล่นกีฬาเสร็จแล้วเรามานั่งพักผ่อนกันเนี่ยผมคิดว่าท่านไม่ผิดหวังแน่เพราะว่า วันนี้ที่ผมมานั่งทานเนี่ยเพราะว่า เป็นวันแรกด้วย เป็นวันแรกที่มาปฐมฤกษ์
โต๊ะแรกด้วยครับ
โต๊ะแรกด้วยนะครับ
ครับ
จะไม่รู้ว่าจะเก็บตังค์เปล่า อร่อยทุกอย่างครับอร่อยทุกอย่างจริงๆคือเป็นอาหารพื้นเมืองภาคอีสานว่าอย่างนั้นเพราะว่าเราเอาคนอีสานมาทำจริงๆไม่ได้เอาคนจีนมาทำ
ใช่ครับ
นะเพราะเราไม่ใช่โต๊ะจีน
โอ้ใช่ครับ
อันนี้เป็นโต๊ะลาว
โต๊ะลาวโต๊ะลาวเลยฮะครับ
โต๊ะลาวแน่นอนครับสุดยอดครับอาหารสุดยอดมากครับอร่อยครับ
สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับสู่อีสาน Soccer ครับ ตอนนี้ผมอยู่กับ Panda Star Team ครับผมและผมกิฟต์ชวนชื่น แล้วก็พี่โฟนกทาวุฒิครับ สวัสดีครับพี่ วันนี้ครับผมจะพูดถึงไฮเปอ ร์ครับผม อันนี้ก็
ไม่ได้ครับผมไปดูแลโต๊ะอื่นนะ
ครับผมคุณต้องเป็นเด็กเสิร์ฟครับวันนี้ วันนี้เราอีสาน Soccer ครับวันนี้เป็นวันเปิดร้านวันแรกนะฮะของพี่หมูยันยงนะครับ แล้วก็คนบริหารก็เนี่ยครับเด็กเสิร์ฟคนเมื่อกี้นะครับพี่ไทยครับผมว่าไงครับ
โต๊ะนี้รบกวนเสียงเบาๆนิดนึงนะครับพอดีเกรงใจโต๊ะอื่น
อ๋อไม่ได้ครับคือคุณผู้ชมกำลังดูอยู่ครับ คุณมาพูดอย่างนี้ไม่ได้นะครับ
เอาละฮะ
แล้วคือนี่ เจ ซี ที วี นี่เป็นสปอนเซอร์ทีม Panda Star Team ด้วยครับผม
ที่ใช่ไหมครับ
ถูกต้องครับผม
งั้นเชิญมึงเต็มที่
ครับผมวันนี้พูดถึงนะครับ วันนี้ก็ขอให้ร้านนะฮะอีสาน Soccer ก็อยู่ไปนานๆนะครับ วันนี้เปิดอาหารอร่อยมาก ยอมรับว่าอันนี้อาหารอร่อยมาก พี่โฟนฝากอะไรถึงคุณผู้ชมแล้วก็อยากจะให้คุณผู้ชมมาที่ร้านนี้หน่อยครับ
ก็อยากจะฝากนะครับผมร้านนี้นะครับผมอยู่ซอยธุรกิจบัณฑิตแปดทับหนึ่งนะครับผมสุดซอยนะครับอยู่ขวามือนะครับผมมาเจอพวก เราเราได้แล้วก็พี่วิทย์นะครับผมแล้วก็หุ้นส่วนอีก สาม คนนะครับผมก็ขอให้กิจการงานเจริญรุ่งเรืองนะครับผมขอให้อีสาน Soccer เจริญรวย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 แล้วก็เลย
กินส้มตำ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ นุชวิลาวันอาสยามค่ะ
สวัสดีค่ะ ลูกน้ำอาสยามนะคะ
ค่ะวันนี้ก็มารับประทานอาหารที่ร้านอีสาน Soccer นะคะ ซึ่งเป็นร้านของพี่วิทย์
เป็นร้านเปิดใหม่ของพี่วิทย์ไฮเปอร์นะคะ ยังไงก็เอ่อเรียนเชิญนะคะ ทุกท่านนะคะมารับประทานอาหารกับเราได้นะตอน
ใช่ค่ะที่ที่เห็นอย่างนี้ว่าแบบทำไมดูน้อยจังที่จริงอาหารเต็มโต๊ะแต่ว่าอร่อยมากๆ
นี้นะคะ โดยเฉพาะส้มต
ใช่แล้วค่ะ คือเหลือแค่นี้เองคือเราเก็บไว้
นัวนัว
แซบแหงแซบแหง
เป็นคนอีสานด้วยนะคะก็เลย
แมนค่ะเป็นคนอีสาน
ค่อนข้างจะติดใจในเรื่องของรสชาติอาหารและลูกน้ำก็ชอบกินในพวกแบบว่าอาหารอีสานอะไรอย่างนี้นะคะปลาร้าเป็นตอนๆอะไรประมาณนี้เออ
ใช่ เขาเรียกว่าถ้าอยากรับประทานอาหารอีสานอยู่ในกรุงเทพที่เอ่อเขาเรียกว่าทานอาหารแล้วคิดถึงบ้านเกิดกันเลยทีเดียวมาที่นี่เลยนะคะ อีสาน Soccer ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ Daily Weekend นะครับ วันนี้ก็ผม Mek Amorn ชลมันนะครับ วันนี้มาเปิดร้านอีสาน Soccer เป็นวันแรกนะครับ อยากจะแนะนำแขกผู้มีเกียรติของผมท่านหนึ่งนะฮะสองท่านเลยด้วยกันนะฮะวันนี้ไม่แนะนำไม่ได้ครับ ลูกพี่ผมมานั่งกินเงียบๆอยู่นี้นะฮะพี่ต้อมสุกิตนรินทร์แล้วก็พี่หน่องนะครับสองผู้กำกับชื่อดังของเมืองไทยสวัสดีพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
อร่อยมาก
อร่อยมากอร่อยไหมครับ วันนี้เอ่อวันดีวันน้องเปิดร้าน
เอออวยพร
พี่หน่องอวยพร
อ่า
น้องแล้วก็น้องเล็กคนนี้หน่อย
เล็กมากครับเล็กมาก
จริงๆแล้วคงคงคงไม่ต้องอวยพรนะครับ เพราะว่า อ่าสองสามคนเนี้ยคุณวิทย์ไฮเปอร์คนเขาร่วมมืออะไรกันทีไรก็ อืมประสบความสำเร็จแล้วก็พอมาทำอาหารนี่เราคิดอยู่แล้วว่าอร่อย แล้วก็ไม่ผิดหวัง
พี่แน่ใจเหรอพอได้ยินว่าพี่วิทย์ไฮเปอร์ทำอาหารพี่แน่ใจว่าอร่อย
คือไม่ใช่พี่วิทย์ถ้าอาหารนี่คิดถึงแม่ครัวอยู่แล้วอ่าแต่คิดว่าอ่าสามคนนี้เขาจะมีการคัดคนให้ได้คุณภาพอยู่แล้ว เพราะงั้นเลยไม่ต้องห่วงนี่ผมสั่งมานี่ก็ยัง ยังไม่มีผิดหวังเลยเนี่ย
ยังไม่ผิดหวังนะ
นะฮะเข้าปากทุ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 กกรณีนะครับขอให้ร่ำรวยขอให้ร่ำรวย
อ่า ขอบพระคุณมากครับพี่ดองครับพี่ดอง
แล้ว ยมทูตดุงดิงดุงดิงดุงดิง
ผม ผมว่าแบบว่าที่ที่ดีคือว่าเรามีสนามบอลด้วย
อ่าบรรยากาศ
คือหมายถึงว่ามันมีกิจกรรมหลายๆอย่างเช่น คุณพ่อลงไปเตะบอลคุณแม่นั่งกินอาหารอร่อยๆคุณพ่อเสร็จก็มานั่ง ผมว่ามันเป็นกิจกรรมทั้งครอบครัวดีนะครับ แล้วก็บรรยากาศ ผมว่าค่อนข้างดีนะครับ แบบว่าแล้วก็อาหารอร่อยมาก น่ามาพักผ่อน
I'm taking a moment just imagining that I'm dancing with you.
ครับจากที่ได้มากินร้านอีสาน Soccer นะครับ ก็เพิ่งทราบว่าเป็นร้านที่เพิ่งเปิดไม่นานนี้เอง ก็อร่อยมากครับทั้งส้มตำแล้วก็ลาบน้ำตกที่สั่งมากิน ทุกอย่างกินหมดนี้เลยครับ อร่อยแล้วก็แนะนำนะครับสำหรับผู้ที่อยากจะมากิน ก็ไม่ยากครับเดินทางมาอยู่ตรงข้ามม.ธุรกิจบัณฑิตนี่เองนะครับ ซอยประชาชื่นแปดทับหนึ่งก็แนะนำให้ลองมากินนะครับ อีสาน Soccer อร่อยมากครับ
นี่มาอีกหนึ่งบิลแล้วดูกัน เนี่ยสั่งเยอะแยะเช็คบิลมาสองร้อยหกสิบบาท ไม่แพงไม่แพงมากินกันนะ
Sister, you've got it all. You make the call to make my day in your message.